ว่าไป
อ่ะไอ้บ่าวสกลครับ <coughs> จากเกษตร
เฮ็ดงานบ่คืออีไลสด
จากเกษตรมาเป็น งานก่อสร้างเด้อพี่น้องเด้อ
มาครับพี่น้องหยุดยาวสามมือจักเพิ่นสิพาย่างไปใส่เหนียวบ่าวสกุลกันย่างตามไปแล้วนะครับผม งานการบ่ทำโอ้ยหยุดสามมือมันละคักเลยพี่น้อง สิไปใส่นี่คือพากันย่างกันย่างตามด้ากันไปนี่เพิ่นพาไปเฮ็ดหยังนี่ไอ้ เพิ่นสิพาไปเฮ็ดหยังนี่
พามาเบิ่งไอ้วัสดุก่อสร้าง
<laughs> วัสดุก่อสร้างเลย <laughs> เออเอา วันหยุดพี่น้อง หาแนวเห็ดก่อน
ข้าว หลังคาเอาว่างอยู่ขาวๆหลากแม่นเบิด
โอ้แม่นบ่นี่ สีผ้ากันเห็ดนั่นพี่น้องเดี๋ยวต้องเต่าก่อนสีผ้ากันเห็ดที่รับที่พักที่เซา ฝนน้ำฝนแล้วพี่น้องก็เลย วันหยุดก็เลยสีผ้ากันหาเสื่อมตัว มุงเทือบออกมานะครับอ่ามุงเทือบออกมาแต่ตอนนี้ จากเราสีผ้าย่างไปใส่เราว่าสีผ้าไปเบิ่งขุมทรัพย์ฉัน สีไปหาลอย เล็กเพิ่นบ่หรือจังใดบุนี่หาอะไรก่อนท่านนี่ครับผม คำพม่าสวนดอกไม้นะครับ นี่ละสวนดอกไม้ที่
อย่าง
วางทำงาน
ตัวอย่างขั้นเก่าเนาะ
เนาะเอาสามข้างเก่าไปมุงเนาะไอ้เนาะ
งาน
พ่อไม่ยังขาวๆนี่ข้างฟ้าไหม
รวด
แม่นบ่สะดวดบ่ เออดอกไม้ก็ได้ งามขนาดเนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆมื้อนี่ เมื่อมือมื้อนี่จะเกินเอ้ายังคือเปลี่ยนมาล่ะ
ยำไม่ใหญ่จุ่มใส่กันเด้
บ่จุ่มไปใส่กันบ่ เออ
จุ่ม
ดอกไม้ กำลังสิไปเอาเล็กพี่น้องเอาเล็กมาเห็ดไอ้ ต่อเทือบออกมาหน้าฝนมันบ่มีว่างตากผ้าตากหยังนะครับก็เลยกำลังสิพากันไปเอาเล็กเอาตู้เสื่อมตู้หยังนี่ละ นะครับโอเคครับผมเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งนะครับเอา โอเคจวด มาครับผมขออนุญาต บรรยายตัวเพราะอย่างจังได้เสียไปเห็ดอยู่แล้วเขาต้อง มาหาอุปกรณ์ การเปลี่ยนก่อนนะครับ ถ้านายจ้างมาเห็ดนี่ก็คือตัดออกบ่ไอ้ ไง ถ้านายจ้างมาเห็ดเขาตัดออกบ่
ตัดหยัง
เอาเพื่อมันว่าไอ้บ่ได้เลยมือเขาตัดทิมบ่ <laughs> ตัดอย่างนั้นว่าไป
บ่กล้าสั่งอยู่แล้วคันเฮ็ดน่ะ
เออนี่กำลังเตรียมพี่น้องเอา ได้แล้วแนว ตู้เสื่อมตู้หยังบัดนี้ก็สิไป ไอ้นั่น ไปยังล่ะ เอาไปเห็ดเดี๋ยวให้เพิ่นหาอุปกรณ์ก่อนนะ ระหว่างรอเพิ่นหานะครับบ่าวพลที่พาไปเบิ่งดอกไม้ที่เขา นะครับ พาเขาไปเบิ่งดอกไม้ก่อน อ่า เพราะว่าอย่างผมก็อยากเบิ่งอยู่เพราะว่าผมบ่ได้เห็นงานอยู่ฝั่งนี้พี่น้องนะผมไปเห็นอยู่อีกฝั่งนึงฝั่งไอ้นนท์กับไอ้แว่นเนาะ นะครับเป็นห้าเดือนสี่ห้าเดือนแล้วนะครับ ฝั่งนี้บ่ค่อยได้มาเลยบาทนี่นะครับที่พาเบิ่งดอกไม้ก่อนจะเข้า อู้วะอู้วะปาด มีแต่แนวเดียวอากลากเลยตัวนี้เขาเอิ้น โอ้งามงามงาม นี่เขาเอิ้นดอกรักข้าวโพดพี่น้อง ดอกรักข้าวโพดนะครับ งามเลยครับ นี่คือรักข้าวโพดนะครับ โอ้งามงามงามพูดนะสุดหูลูกตา นะครับเอาให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งก่อน งามสำใด มีหลายสีหลายขนาด นะครับ แต่ก่อน มาแรกๆนะครับ สามสี่เดือนผมก็เห็นอยู่ฝั่งนี้แหละครับวันนี้ก็พอดีมีคนไทยกลับก็เลยได้ไปไปอยู่ฝั่งพุ่นเลยบัดนี้นะครับก็เลยได้ประจำอยู่ฝั่งพุ่นแต่ว่านอนอยู่ฝั่งนี้ โอ้ป้าดเอาผมว่า ดูอิสราเอลทุกคนต้องการเลยล่ะนี่นี่ครับ หายากปลูกยากที่สุดเลยนี่นี่ครับผักชีใบเลื่อยพี่น้อง แรงงานให้เขาปลูกไว้โอ้ผักชีใบเลื่อย อ่ากะเพรานะครับต้นหอม พอได้กินนะครับเอา ว่าไป อ่ะโอ้ยเอาโอเคเพื่อนเอื้อนแล้วครับเพื่อนเอื้อนแล้วอ่าโอเคครับถ่ายให้เบิ่งคร่าวๆครับผม แก้ว มาครับสี่ห้าห้าเลาะเบิ่งดอกไม้อย่างเดียวมื้อนี้นะครับผมบานี่พี่น้อง จักต้นอย่างแน่แต่ว่าให้ให้เบิ่งก่อน <laughs> ผมก็จำบ่ได้นะครับอันนี้ก็ที่เป็นอีก อ่าที่ทำงานอีกที่หนึ่งนะครับนายจ้างเดียวกันนะครับมีหลายที่พี่น้องมีหลายที่ อันนี้พี่น้องเบิ่งแปลกหูแปลกตาบ่เรื่องการของ พวกโต๊ะไว้ดอกหมอกดอกไม้พวกนี้นะครับมันจะแปลกหูแปลกตาอยู่จักหน่อยนะครับ จักมีดอกอย่างไรล่ะพี่น้องเอ้ย อึ๊บ นี่แต่ว่าผมเห็นบอกอันนี้งามงาม ผมว่ามันคือ คล้ายๆไอ้ ดอกงอนงอนไก่บ้านเฮาพี่น้อง นะครับพี่น้องถ้าพี่น้องท่านใดฮู้ คอมเมนต์มาเนี่ยนะครับ แต่ผมแม่นดอกงอนไก่ดอกพี่น้องแต่ว่ามันแดงงามไหม แดงจึ่งครึ่งเลยไหมพี่น้องไหม ไหม งามบ่พี่น้องแดงจึ่งครึ่ง แดงสีสดดีพี่น้องยอมรับว่าสีสดบาดตาบาดใจอีดี นะครับ โอ้ยแต่พวกคนหมักกันเนาะพูนะ บ่ได้แต่งสีสันหยังพี่น้องมันแดงเอง เดี๋ยวต้องไปถามเพื่อนว่าดอกอีหยังนะครับ งามเลย นี่พี่น้องเอา นี่คืองานสวนดอกไม้นะครับ ที่บ่าวสกลทำอยู่แต่ว่าบ่ได้ทำอยู่ตรงนี้นะครับผมไปทำอีกที่นึง นะครับต้องย้ำก่อนว่าผมกับบ่เคยเห็นบ่แม่นว่ามาอวย ว้ายเคยเห็นอยู่ทำท่ามาเบ้าบ่แม่นพี่น้องผมบ่ได้อยู่ฝั่งนี้นะครับอยู่คนละฝั่งเด้อพี่น้องเด้อ โอเคครับ
ได้ครับเขาเด็ดตั้งค่าอยู่
มาครับพี่น้องได้เวลาแล้วรวมด้วยช่วยกันขึ้นโครงตั้งเสาแล้วครับพี่น้องอ่า จัดไปจัดไปวันนี้ อย่างที่เกริ่นไว้ก่อนรายการนะครับ สีผ้ากันเห็ดว่างมุงว่างอยู่กัน นะครับ
นี่คือจะบ่ได้บิดบิดเขาเนาะมันเทียงเทียงอยู่เนาะ
นี่ครับผม นี่ครับผมเอาเบิ่งเอานะครับมีใครแน่ครับเบิ่งเอา
ระวังเด้อพี่
ม้วนๆนะครับ
แท่งพุ่นมัน
นะครับ วันหยุดหยุดสามมือพี่น้องก็เลยเห็ด กันลมกันฝนอันดับแรกกันฝนนะครับเนาะเพราะว่ามัน ตามเห็นหนาวเนาะครับผมมาแล้วเหรอยกโป้นะ เออนี่ใช่ไหม
ดึงดึงดึง
เอาละครับนี่เอาเลยไอ้ว่างเลยนะเสื่อมเสื่อมบ้านเป็นรังแล้วบ่ เออนะโซตะนิวพี่น้อง <laughs> จัดไป เอาแล้วนี่นี่เพิ่นเพิ่นเชื่อผู้เดียวแต่ว่าผู้ผู้ผู้คุมงานอันนี้วิศวกรอันนี้ผู้คุมงานอันนี้ผู้ช่วยวิศวะเพิ่งจบมาใหม่อันนี้เป็นไอ้นายช่างนะครับผมนี่แต่ว่าผู้ผู้ผู้ไอ้ทำงานคือผู้เดียวอ่านี่จัดไป
ฟูแมนห้า
เห็นเห็นเห็นเขาเว้ามาวะ <laughs> ว่าไปบ่าวสกลนี่ถ่ายคลิปอย่างเดียว <laughs> จะเกิน <laughs> ว่าไป
อ่ะไอ้บ่าวสกลครับ <coughs> จากเกษตร
เฮ็ดงานบ่คืออะไร
จากเกษตรมันเป็น งานก่อสร้างเออพี่น้องเออ จำเป็นครับ
เดียวเลย
อืม
ไปชาวบ้านหากันมั้ง
ก็ สร้างจำเป็นเนี่ยพี่น้องขยายอาณาเขตว่าสั้นแล้วว่า <laughs> ห้องตากผ้าแล้วบ่มี
แจ้ง รัดไว้สิครับ ตั้งรัดไว้
เราบ่มีหม้องตากผ้าแล้วจะขยายกับอาณาเขตออกมาอีก
เบิดแล้วถอดเอาไว้แล้วทีมได้น่ะ
ยันยันไปคุยอยู่พี่น้อง
ฮะ
เดี๋ยวเบิ่งไป
นี่
เออกันแล้ว
ท่านเออ
จักสิมาบ่มาบัด ไปตู้กันแล้ว
มาแล้วบ่เอาก็บ่ไปเอิ้น
เพราะว่ามันไปนั่งขายนี่เนาะ
คือว่าเราจะไปน้ำกัน
ไปแล้ว มันถึงจังวะ
ไม่ยากเข้าไปในห้อง
นี่
ได้อยู่ได้อยู่พี่น้องได้อยู่ ไปเพิ่นนี่นี่เดี๋ยวเพิ่นก่อน
ว่าไอ้
เบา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 อ๋ออย่าไปสักกูขึ้นนั่นน่ะ เอ้ยจำเรียบไป
พอแล้วไอ้ไอ้
สำเร็จสำเร็จโอ้ย
แกน่ะ